ามาพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตรถมือสองครับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆอีกหนึ่งคันนะครับใครที่ตามหาวีโก้แชมป์ไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับเพราะว่าคันนี้เป็นโต y ต้าวีโก้สองจุดห้า e สมาร์ทแคปพรีเลนเนอร์นะครับเป็นรถปีสองพันสิบสี่เกียร์ธรรมดาเลขไมล์แสนกิโลนะแสนต้นๆนะครับราคาเปิดอยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้เข้าใหม่เป็นสีเทานะครับนานๆสีนี้จะเข้ามาทีเลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับใครที่สนใจหรือตามหาสีนี้อยู่ไม่ควรพลาดติดต่อเข้ามาครับ0984465222นะครับ379,000บาทคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ7,000บาทครับผมนะรีบติดต่อเข้ามาด่วนไม่อยากให้พลาดนะครับไม่อยากให้พลาดมีสีเดียวมีคันเดียวเลยคันนี้จำทะเบียนไว้นะครับ1ทอพุทเท่าทพุทเท่า734ครับคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพผมมาอัปเดตให้ดูก่อนว่าเรามีรถคันนี้เข้ามานะฮะ สภาพเป็นยังไงก็ตามที่เห็นนะฮะอาจจะมีริ้วรอยนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพแต่เอามาให้ดูก่อนนะครับไฟหน้ามัลติรีเฟกเตอร์นะครับกระจังหน้าโครเมียมสภาพสมบูรณ์นะรกระจังสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับมีแค่ริ้วรอยบริเวณกันชนนะครับฝากระโปรงนะครับฮูดดักอากาศด้านบนสภาพสมบูรณ์มีไฟกระจกมองข้างสภาพสมบูรณ์เช่นกันนะครับแล้วก็ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ นะครับล้อแม็กขอบ16เข้ามานะกระจกนะครับกระจกติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะกระจกติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยมีคิ้วกัราสร์กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมนะครับบันไดข้างบันไดข้างอันนี้เป็นบันไดข้างเดิมติดรถมานะครับอันนี้เป็นบันไดข้างเดิมติดรถมานะ ผมให้ดูก่อนนะครับรายละเอียดตัวรถรับเข้ามาเป็นยังไงกระจกบานหลังมาพร้อมระบบไล่ฟ้ามีการกระแทกท้ายนะกันริ้วกันลอยตัวกระบะท,ท้ายจากโรงงานโตวต้ามาให้นะครับอ่าเนี่ยวงวง,วงไว้นี่ลักยิ้มเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปเก็บงานอีกทีนึงนะครับสติกเกอร์พรีเรเนอร์ er, ติดอยู่ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแชสซีนะครับแชสซีแชสซีเดิมนะ อ่านี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับรถเข้าใหม่โตต้าไฮลักวีโกแชมป์ปี2014ครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ2 5 e นะครับรายละเอียดเดิมๆเครื่องเล่นวิทยุเดิมติดรถมานะครับแอร์เป็นแบบแมนนวลน,นะครับเกียร์ธรรมดานะเบาะผ้าครับสีดำเดี๋ยวเราไปปรับสภาพไปทำสปาแน่นอนรถออกมาสวยเดี๋ยวถ้ารถ ทำแล้วเก็บงานเรียบร้อยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึง่งนะครับอันนี้ผมมารีวิวดิบๆให้ดูก่อนว่ารถรับเข้าสภาพเดิมเป็นยังไงนะครับอันนี้มาให้ดูก่อนว่ารถรับเข้าสภาพเดิมเป็นยังไงนะไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นหลอดไ้ทั้งหมดเลยนะครับไฟท้ายฝาท้ายนะครับตัวหนังสือไฮรักรุ่น E ีวิโกแชมเซนเซอร์ท้ายมีนะครับกันชนท้ายเป็นโครเมียมด้วยนะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับเนี่ยไฟท้ายนะครับสภาพสวยสภาพสมบูรณ์นะสภาพสวยสภาพสมบูรณ์เลยนะใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดไม่อยากให้พลาดนะเนี่ยล้อแม็กนะครับซุ้มล้อหลังนะครับตัวรละเอียดตัวซุ้มล้อนะครับนะอ่าอ่นนี่เดี๋ยวผมย้อนย้อนดูโครงสร้างตัวรถด้านท้ายให้ดูนิดนึงนะครับสะโพกขวานะครับ จะเห็นว่ามีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยรถไม่ได้โดนชนมานะครับรถไม่ได้โดนชนมานะสภาพอันนี้ก็คือสภาพเดิมๆของตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะครับลูกค้ามัน่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักนะแต่เท่าที่มองก็ไม่มีชนหนักจริงๆนะมีรักยิ้มเล็กๆไม่น้อยๆๆตามการใช้งานเท่านั้นเองนะแล้วก็รอยเบียดรอยขูดนะครับจุดหลักๆนะที่ผมจะให้ดูนะครับลูกค้า หัวน็อตนะครับพวกตำแหน่งของตัวหัวน็อตต่างๆในจุดสําคัญสําคัญนะครับไม่มีการถอดนะครับไม่มีการถอดนะนะครับเสา A นะครับตัวเสา A อ่านะครับแล้วก็ดับอร์ดควบคุมระบบเซ็นเซอร์ล็อกฝั่งคนขับนะครับมีกระจกเปิดไฟฟ้าทั้ง2บานนะครับออโต้จุดเดียวฝั่งคนขับ ส่วนพวงมาลัยนะครับฝั่งคนขับเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับหุ้มหนังสี่ก้านนะสภาพหนังพวงมาลัยนะครับไม่ย,ย้อยไม่ย,ย้อยนะครับแล้วก็ตัวปุ่มสวิตช์นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับสัญลักษณ์อะไรเนี่ยพวกนี้ไม่มีถลอกเลยนะครับโลโก้โตโยต้าก็สภาพสมบูรณ์เช่นกันนะครับส่วนเลขไม้นะครับตัวเลขไม 1 3 3 0 0 3สนมะครับ1 3 0 0 0แสา3กิโเมนะครับ1 3, 3 km, ึ3 6กิไม้แท้นะครับไม้แค่แสนก็โลนะครับโอเคเดี๋ยวทีน่นี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดโครงสร้างด้านหน้าและห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่ารายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เอาละครับเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับคันนี้เครื่องยนต์ของ v i โก้แชมนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ2.5ลิตรคันนี้มาพร้อมแรงม้าอยู่ที่1 4 4แรงม้านะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลดีโฟดีนะครับ <S <S ผมก็ตัดเครื่องนะครับให้ดูการทํางานของเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะเครื่องยนต์เดิมนะครับสําหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมรายละเอียดต่างๆนะครับตัวเครุลมทางานปกตินะ ตัวกล่อง ABS นะครับอันนี้นะแล้วก็ยังหัวน็อตนะครับจุดหลักๆนะครับด้านหน้าถ้าไม่ชนหนักมาหัวน็อตฝากระโปรงจะมีการถอดนะครับนี่เดิมนะครับซอกด้านในก็เดิมเช่นกันนะครับไม่มีนอตหนิมเลยนะแก้มขวานะครับแก้มขวาอันนี้งานเดิมงานเดิมของตัวรถเลยนะครับคานด้านหน้ารูน็อตพวกนี้กลมนะครับด้านหน้าขวาตัว R นี้คือเราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ คานหน้าเม็ดอาร์ k, ชัดเจนตัวเลขนะครับเราเห็นได้ชัดเจนกลมๆเช่นกันนะครับคานหน้าเม็ดอาร์ k, กลมชัดเจนนะครับแล้วคานด้านในนะครับตัวคานตับแรงด้านในนะจะเห็นได้เลยว่าไม่มีผิดรูปนะครับด้านหน้าไม่มีโดนมาแน่นอนนะแล้วก็ด้านหน้าซ้ายนะครับตัวแอลนี่ก็มองเห็นได้ชัดเจนนะส่วนเพลดรถนะครับ2 k d ดี นะครับเครื่องยนต์2 0 0พนะครับ2 k d นี่นะครับ FTV ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวติเกอร์มอกหรือเพจมอกนะครับแล้วก็ตัวรายละเอียดตัวซุ้มล้อหน้านะครับโครงสร้างเดิมนะแล้วก็หัวน็อตนะครับหัวน็อตทางด้านทางด้านซ้ายนะครับของตัวฝากระโปรงนี้ก็เดิมเช่นกันนะครับ ละเอียดต่อมาอย่างตัวยางรองเครื่องนะครับด้านในสภาพสมบูรณ์นะตัวสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานก็ยังติดอยู่ครบเลยนะครับายละเอียดสมบูรณ์ครับอันนี้ฝากระโปรงพาร์ทเดิมโรงงานแน่นอนนะครับเพราะว่ามีตาปั๊มติดต้าอยู่นะครับสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาครับมีคันเดียวและรถเพิ่งเข้าไปปรับสภาพไม่นานเอามาขายนะครับใครที่สนใจคันนี้ก็จองไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพให้ยังไงคันนี้ เราต้องปรับสบภาพให้อยู่แล้วแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะสำหรับโต้ตาไทรลักวีโกแชมป์คันนี้2.5 e สมา e ์ทแคปพลีเลนเนอร์นะครับปี14เกียร์ธรรมดาไม่แสนแสนต้นๆนะฮะ3 7 9 0 0 0บาทผ่อน7,000ถึง8,000บาทนะครับ, 3, 7, 9, บอน 7, 000, 8, บนะบันนี้ขอไรายได้นะครับขอไรายได้ หมื่นหกขึ้นไปนะหมื่นห้าหมื่นหกขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้รีบติดต่อผมเข้ามามีแค่คันเดียวอย่าช้านะครับเพราะว่าถ้าช้าแล้วรถจะไม่อยู่นะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับโอ๊ตรถมือสองนะครับผมรีวิวรถกระบะรถครอบครัวไว้ในช่องเยอะมากต้องการรถคันไหนก็เข้าไปกดดูกันได้เข้าไปติดตามกันได้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ